สัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุนะโมปูชีพะปูตาปูปงปูปะปง เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าซองรักขายปัจจุปัจจัยแล้วก็ให้ส่งให้ได้สุขให้มันลูกหลานให้ลูกหลานลูกหลานลูกหลาน
เออมาอีนางนักน้อยอืม นิมนต์ปู่ตาปู่คือพระค้าผู้รูปรออืมคุณมือรอของเรื่อง
ครับปู่
เออปูบุญคุ้มของกับปูพุ่มแต่ว่าปูพุ่มมันเคยหยองว่ารอเรื่องเนาะอืม
ครับ
เออชู่ปู่ตาไม่ได้แต่ปู่ตาคือรอเนี่ยผู้ใดเขียนมากกับว่าปู่ตาคือรอเมื่อเด้อืม
ครับ
ค่ะ
โอ้จะมันหยองทุกหยองตื่นไปเนาะลูกหลานจะได้เนาะอืม
<chuckles>
ง่วงแล้วพอก็ได้ตกหลุมพราง
ค่ะ
อืมลูกหลานก็ได้ได้เป็นบางคนเนาะ เออ เออมาวันนี้เป็นวันที่สิบเจ็ดหลังหวยออกรัฐบาลไทยใช่หรือไม่ลืม
ครับปู่
อืมเป็นวันที่สิบเจ็ดพดสองห้าหกหก เออหลังหวยออกฉลากกินแบ่งรัฐบาล ฉลากกินแบ่งรัฐบาล กินแบ่งปูกาน้ำเด้อฉลากกินแบ่งปูกาน้ำเด้อ เนาะ
ครับปู่
พ่อเป็นผู้บอกคือไหมเริ่ม
ครับ
แต่ได้ให้รัฐบาลแล้วก็ให้ปูกาน้ำเด้อฉลากกินกินแบ่งปูกา อืมเป็นจะว่ากูที่เราเรื่องเนาะ
ครับปู่
เรื่องเขียนไม่ครับเป็นฉลากกินแบ่งปูกาว่าได้คือ
<chuckles>
เนาะ
ครับ
เออที่ไปกินแบ่งรัฐบาลรัฐบาลว่าได้บอกเลยคือพ่อ มันจะคือมากคือคือไงเรื่อง
ครับปู่
ฉลากกินแบ่งรัฐบาลแม่นว่าพอเบิ่งเลย
สู้พ่อบ่ได้
พออ่านเบิ่งดูเด้ แต่ว่างวดที่มานี่เฮ็ดก็คือเรื่อง
เฮ็ดจั่งใดครับปู่
วันที่หนึ่งเนาะ
ครับ
วันที่หนึ่งธันวาสองห้าหกหก ฉลากกินแบ่งปู่ตา
<chuckles>
เออก็เขียนไปหัวขอจักเมื่อจะเป็นอย่างเดิม
ครับปู่ เดี๋ยวเขียนให้ครับ
ก็ให้พ่อมือขายาจะเขินบอกคือคักบอกคือแง่ก็ได้
ครับ ครับ
กูว่าชื่อกับว่าชื่อ ว่าชื่อ
<chuckles>
เป็นแต่เหลือมกเป็นแต่เหลือใจ หวยออกมาห้องใจกากา กูก็ข้อกูบ่ปากจำกูอายบ่
<chuckles>
กูได้ค่า ค่ะกูบ่ซื้อจักบาทว่าทางเยี่ยม
ครับปู่
อืมไปกันนายเนาะ
ครับ
โอ้ยอันนี้แหละเขาอื่นว่า อยู่กับบุญชิ้นทานอืมดูชื่อว่า เออบารมีเขาจะเกิดช่วงนั้นไหม หรือว่าเราจะเบิกบุญได้ช่วงนั้นไหม เออขนาดเห็นเห็น หัวปูตาขนาดเห็นเห็นได้ยินเต็มสองหูยังเอาไม่ได้ จะวางเงินหมูเลยกันเด้อ
ครับปู่
จะวางหมูหมูนะยืมนะ
ครับ
เออนี่แหละเงินเทวดาอืมมันบ่ได้ง่ายๆหรอกดิ เออโอ้กูรู้จักเมื่อไรเลยกูตาบอกแค่ตัวเก่าอะค่ะ ตัวเก่าขั้นมันถือมันก็ไข่ได้ยืม
ครับปู่
ขั้นบอกตัวไม่บ่ถือเนี่ยยืมกิ๊บหาย เข้าใจงั้ง
ครับปู่
เพราะฉะนั้นยืมเคลียร์พอบ่ยืม
เชื่ออยู่ครับ
เออไข่ก็ยืมเคลียร์พอเนาะก็เลยได้มันบ่ยืม
ครับ ครับ
เออว่าดูถูกดูมึนดูแค้นพอตัวยืมว่าพอบอกตัวเก่า
ครับ
งวดที่มาไก่บอกตัวเก่าคือเก่าน่ะยืม
ตัวเก่าคือเก่าบ่ปู่
เออจ้างก็บ่ให้มันเสียศักดิ์ศรีอืมมันจะปล่อยมาหาปืนเลย
ครับ <laughs>
มันก็สิจะบอกแต่ตัวเก่าก็ยืม
ครับปู่
พอเรียกคิดไว้เรียกตัวคือพอเรียกคิดไว้เด้อ ในปีนี้เด้อยืม
ครับปู่
เดือนท่านว่า มันก็สิสิ้นปีเนาะ
ครับ
เออพ่อที่เคยคิดไว้อืมปีพ่อสอสองพันห้าร้อย หกสิบหกนี่แหละ เออพ่อที่เคยคิดไว้เลย มันก็คือมือประมาณ เรียกมือประมาณจักตัว มือประมาณสิบเจ็ดตัวแค่นั้น
สิบเจ็ดตัวบ่ปู่
อืม เรียกปูต่างมือแค่สิบเจ็ดเท่านั้นเอง
ครับ
เออมือแค่สิบเจ็ดเออมันคือโครงข่ายปีเก่า มันก็คือต้อนรับปีใหม่เนาะ
สาธุ สาธุปู่
เออช่วงท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เรียกปู่ตาหมดปีหมดชาติมือแค่สิบเจ็ดตัวเดียว
สา
เออมือแค่สิบเจ็ดตัวเดียว
สาธุปู่
สาธุสาธุปู่
เออมันมือแค่นั้นเอง
ครับ
มันบ่เกินนั่นดอกอืมแล้วไปคิดอีหยังมากมาย เข้าใจงั้น
ครับปู่
เมื่อปีเมื่อชาติมันว่าเฮาปล่อยแค่สิบเจ็ดตัวนะเด้อ
ครับ
กินได้ หมดปีผู้ใด
ครับ
กินได้หมดปีนะวะเนาะ
ครับ
มาเปิดกันข้างบ่แม่นว่าอู้เอาแต่ตัวเก่าน่ะคือเปลี่ยนตัวใหม่คันเปลี่ยนตัวใหม่มันออกบ่บ่ออกเลย
บ่ออกครับ
มันก็เสียเงินถัดตัว
ครับปู่
เพราะว่าคือปากเปียกปากเมื่อแต่ว่าผู้ลางคนก็เรียกแกคือเอาก็เอาบ่เอาก็เรียกแก
<laughs>
คือข้างเว้าแล้วเรื่องอืม
บอกยากแม่นบ่ปู่
อืมพวกอยากเบิ่งกับเบิ่งอยากฟังกับฟังอยากคือก็คือบ่คือก็เรียกแกอือฮึ
ครับ
อันนี้นางพัฒนาบ่พัฒนาดิตาใช่บ่
ครับผม
วัฒนาจะตัวเรื่องอืมโอ้ยวัดเขาบ่เขียนพ่อพานเลย
วัฒนาล่ะปู่ มันนั่นฟ้าวแหมปู่
โอ้ยจะอ่านเขายืมแค่นั้นคือบ่เปิดเขาว่าลูกอืม
<laughs>
แม่นปู่
เออวัฒนาเนี่ยว่าเหวยไม่หัน อืมพ่อผู้เขา
ครับปู่
อันนี้ถ้าพ่อพ่านไม่หันเออพ่อผู้เขาเขาเอิ้นพาดเยี่ยม
<laughs>
เออเข้าใจว่าเรื่องพ่อพ่านนี่คือพาดเด้อลูกเด้อ
เข้าใจอยู่ครับ
พ่านว่าแหวนคือวัดอืม
<laughs>
เข้าใจงั้ง
เข้าใจแล้วครับ
เออคุณครูสอนอยู่เนาะอืมแต่ว่าเฮาก็เอาไก่แรกออกเนาะลูกเนาะมันก็คือว่าล่ะอืมพ่อกับพ่อว่าดอกว่า
ครับ <laughs> ครับปู่
เออลูกหลานพ่อไม่ไรอีห่ออืมเออคุ้ม คุ้มบูตรงขึ้นมากับมืออืม คุ้มขึ้นก็ไปไม่กับมือลูกหลานพอพ่อรับไปทุกชนชั้นวันหนักแล้วลูกเด้อ
ครับ <chuckles>
มาเก็บกับม้วนไปหนาคือเนาะ อืมเมื่อคือจมกับมือง่ายเอากับมือเทียบกับแอ๋ว เออง่ายเอาน้ำขีดต่อขีดตรงง่ายเอาน้ำต่อเพื่อนกับมือเรื่อง
ครับปู่
ครับ
โอ้ยเรื่องขั้นเราเรื่องเขียดมันอยากให้เรื่อง
ปีปู่
จะกินปิ้งเขียดมาเรื่อง
ครับเดี๋ยว
เอออยากกินปิ้งเขียดเหรอครับ
ครับ
เออกินปิ้งเขียดมันคือได้เหยียดชิ้นหนึ่งมา
ครับ
ปิ้งเขียดง่ำแรงเนาะเรื่องเนาะ
ครับปู่
เออพ่อถือว่าใครฟังว่าอย่างงี้เขาเกี่ยวเขาเรื่องหรือว่าอืมบอกเรื่องนี้กินเขาก่อนเนาะ
ครับ
ครับ
จังรับก็ได้แต่ของนี้มันของตายตัว
<laughs>
ของมันตายตัวเรารอลูกหลานพ่อเขาจะกิ้งจัง
<laughs> เออ
นางน้อยลงให้พึ่งเลยนะ
<laughs>
เนาะก็ใช้เวลาจังหน่อยเนาะ
เออ
ครับปู่ <chuckles>
อืมข้าขาอาคมกับมันมือคมจังหน่อยจะได้ว่ากระดาษมันว่าลูกเออว่าเรื่องอาหารการกินก่อนเนาะ
<laughs> เออ
ก็จะไปน้ำมาดัง เกี่ยวเข่าใหม่ๆเริ่ม
ครับ
เกี่ยวเข่าเรียบร้อยมันว่าบาดนี่โดนจักหน่อยต่อเพื่อนมันก็หักลงเริ่ม
ครับ
ต่อไปต่อมามันก็เรื่องจักหน่อยมันหนาวเนาะมันล่มไปล่มมามันก็แห้งคือดินแตกเหือบเริ่มบาด
ครับปู่
ครับ
แตกเหือบแล้วพอนี่เขียดอีโง่ไปชนได้เริ่ม
ครับ
ไปชนก็น้ำไห้หน้านะหมายเริ่มมองแตกเหือบนั่นแหละ
ครับ
ไปหาไงน้ำก่อเพื่อนเคยเห็นบ่เริ่ม
เคยเฮ็ดอยู่ครับ
อืมไปไงเบิ้งมองได้มันมันแตกก็เอาเอาเสียมน่ะไปแงะแงะแงะ
อา เขียดอีโม่ง
เออเขียดอีโม่รถปั๊บเข้าปาก
<laughs>
ว่าขั้นคุบบ่ท่านไปอาจจะเงี้ยวแค่พร้อมผู้เรื่อง
เหี่ยวใส่พร้อมบ่ปู่ <laughs>
อืม เอามือนะเริ่ม ต้องงุ่มได้เริ่ม
ครับ
งุ่มหานิ้วนะเริ่มงุ่มเอามืองุ่มเด้อ
เอามืองมติปู่
เออที่มันเย็บกันคือมันสิรู้ติเขียนนะ <laughs> มันก็ต้องใช้มือหานิ้วสักตัว
ครับ
พอดีง่ายกันไหมว่าเริ่ม
ครับปู่
แม่นะคุบปุ๊บว้า
<laughs>
คุบปุ๊บเลยเริ่ม
ครับ
เดี๋ยวมันขันนิ้วมันเหี่ยเนาะเนาะ แม่บอกว่าท่านเร็ว คุบแห้งแล้วจะเขียดมันโดดเนาะ
ครับ
เออมันเงาแค่ผอมไหมเรื่อง คุบปุ๊บคุบว่าโชคดีเรื่องเออเด็กขี่ขี้ขาด
<laughs>
บ่แม่นเขียดบ่แม่นกบโอ๊ยไปหาเงินเขียดได้เงินก็เริ่ม
ครับปู่
คล้ายๆกันแต่ว่าหน้าตาพลิกกันนิดเดียว
<laughs>
จะไปหาเขียดบ่เอ้ยได้เขียดชิ้นค่ะ
<chuckles>
โอ๊ยนี่แหละคนมันดวงช่วยเนาะเริ่ม
ครับปู่
ไปหาเงินกูเงินกูว่ามันแม่กูคือคูบเอาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปะค่ะมือหายอยู่เพราะปั๊บลงขันตัวตายมึงเช็ดกูแน่กูคือไปปิ้งกินว่าทางว่าเปิดออกมาโอ้ยมันบ่มันเขียดบอกแกเด้อมันเขียดแต่ปาดเริ่มยืมเคยของแกเขียดแต่ปาดบ่เริ่ม
รู้จักอยู่ครับ
ตัวเหนียวเหนียวไหมเริ่ม
ครับ ขายาวยาวติปู่
ขาเงาความดีปังปังเริ่มอย่างกับมือ
<laughs> ครับ
อืมแต่ว่ามันพ่นอย่างใช้เรื่องมือถือเปียนะแล้วไปหาคุบไปก็คืออืมไปคุบคุบคุบเขียไปได้เขียดอีหยัง
<chuckles>
ว่าได้เล่ากินนี่แหละได้เล่าใจเวียนี่แหละดวงคนบ่คือกันเนาะ
ครับปู่
อืม อ้าวพูดเรื่องนางวัฒนากิตชัยใช่ไหมอืม
ครับปู่
ถวายปู่ตาสี่พันบาทเนาะ
ครับ
เออรวมขังมหาเกดีย์อ่าให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะจะเดินจะเริ่มอันนี้อีนางตื้นอืมอีนางตื้นขนมหวานอาหารแซ่บมีคนเดียวร้องเพลงก็เพราะอีพ่อจะฟังตื้นร้องมาโอ้เช่าเช่าอีนางตื้นแล้วร้องแล้วความวิ่งเนี่ยเนี่ยของขายน่ะร้องเพลงแล้วเข้าไปร้อยเอาหมดเรื่องอีนางตื้นว่าเจ้าของฮอนเสียงว่าฉันเนี่ยเออเออเออดูจะเสียงเออเขาว่ามันเป็นหยังเออไปขายขนมขายตื้อถือแม่คู่จะง่วงมากเหมือนแต่เขารักเอาอืมขายรองจะเพื่อนอีนางตื้นเออถวายคำลงทานนะพ่อพร้อมกับช่างเกดื้อเอาให้อีนางตื่นรำรำด้วยๆแล้วลูกเออถูกหวยเรื่อยๆไปเออจะมาหาพ่ออยู่ดอกวัวเอาแล้วก็นายชัยเดชอยู่ไต้หวันเออชาชมช่างมหาเจดีย์พร้อมกับกมลนิดเดชคุณแล้วก็นั่งวงเดือนบุญเทพเออร่วมชาชมช่างบุญเอาให้มือโขกมือดับมือโขกมือหมานแล้วลูกเด้ออันนี้ก็คือนางมัชฌิมาผู้ชายพร้อมด้วยเพื่อนบ้านทั้งหมดสิบหกคนเออถวายร่วมบุญกับองค์ปู่เป็นเงินหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบหกร้อยเก้าสิบแล้วก็มือเจ็บมือตับให้ทีมงานพร้อมเอาให้ทีมงานอีนางมาคือมามือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาพไร้หนึ่งแล้วก็รวยนะลูกนะจะเลื่อนจะเลื่อนนะลูกเด้อทีมงานมือสิบหกบ่
ครับปู่ ครับปู่
อืมมือนี้เขาก็มาเพิ่มบ่จะคลิปเกตบ่อืม
มื้อนี้ติปู่
อืมเขามาเพิ่มผู้หนึ่งไปคลิปเกตอะไรอืม
ครับปู่
เออให้เขาเฮ็ดงานนะเมื่อเขามาเพิ่มก็ได้
ครับ
อืม อันนี้นางเพ็ญนภาโครนอืม ถวายองค์ปู่ตาให้ยืมด้วยให้นาคน้อยด้วยอ่าให้มือโขกมือราบมือโขกมือหมายก็คือนางเพ็ญนภาเด้อหัวถึงมาให้เฮ่งเฮ่งด้วยด้วยปังปัง เออ อันนี้ เอฟคือผ่านมาทางช่องยืมมือหอดทางเป็ดอืมมือหอดนางนิดศิรารัชนิตา พร้อมกับชุติการแล้วก็ทางเป็ดเออคำแพงสามช่องขอโทษช่องมันมือสามแพงบอกลืมเออมือสามช่องแสดงว่ามือรานช่องคือสามรานเด้อสามช่องเนาะ
ครับปู่
เออช่างมงพัน พร้อมกับ นางสุภาพบุญชงทะบึงรำไพ สุนิชาชมถักอืมเขียนถือว่าถือก็อ่านตามลืมมันละเนาะลืมเขียนผิดพ่อก็อ่านผิดลืมเขียนถือพ่อก็อ่านถือแค่นั้นแหละบางเทื่อบางที่ก็เดาตรงบ่ได้ได้ลืมว่ามันก่อนห้ำอืม หามือโขกมือราบมือโขกมือหมายแล้วลูกเอออา
เอ ไอ ครับ
ไอ้ไอ้อะ
เรียบ
ครับ
แปลว่าออกเลยเอออ่านนะลืมนะอืม
แปลบ่ออกครับปู่
เออวันหนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งศูนย์เก้าเนี่ยคือเอออ่ะ ไว้ก็คือจะอืมพ่อกระเบ้าเลยก็เอาเป็นตัวเรียกก็ถือคืออะไรอืม
ครับปู่
คือเป็นบางคณะเนาะ เออนางทองกันคือชื่อพมถวายโอปูแล้วก็ให้ยืมแล้วก็ให้งากน้อยอืมเอาให้มือโฉกมือหลับมือโฉกมือไม้สุขภาพแข็งแรงเงินไหลน้องท้องไหลมาเด้อเด้อจะเดินจะเดินมันคือเพี้ยนใช่เนาะแบบนี้เนาะอืม อ้าวมันอีหยังมันคือร้อยระร่องป่านวาวใช่เนาะอืมอันนี้นางพี่กุลแก้วคมชั้นถวายองค์ปู่ตาห้าพันบาทให้แม่ครูไม่ใช่ให้แม่ขี่นะให้แม่ครูอืมพร้อมกับให้ตื้มให้แตงโมให้บอกเสียเอกมันบ่มากพอเอาถือรอยนึงบอกอืม
<laughs>
บอกเสียเอกเสียใจด้วยนะอืมอันนี้ของปู่ตา เอาไปเสี่ยงไว้ใช้ว่าฮะมันมามันถือถามจะบอกมันได้อืม
ครับ
บอกเสียเอกก็บอกมันบ่มาทุกน้ำหนามัน อันนี้พ่อถือว่าจะคือก้อยเลยอืม เอออ้าวให้นางเพื่อกูแก้วมือโคกมือแรกมือโคกมือหมายผู้ใดเอาติ๊บให้น่ะผู้ใดว่ามากูตาดื้อ ผมน้ำหนามั้ง
ผู้ใดขาดงานปู่ริบเลยแม่นบ่ปู่
อืมแม่ขาดงานดูดูทำไมอืมคือคือว่ามือหน้ากิน อืมกูตาเอาหมดเลยเอามาหลายๆเดี๋ยวดูเด้อคือ ปูตาจัดให้อืม ใครจะแน่กว่ากัน เอฟพีผ่านมาทางช่องไอ้จ้าโอ้ว่าเป็นตาญาติคนเนาะ นางสาวชรัญญานวลพุ่มถือข้าวสารถวายอีพ่อตา คือข้าวสารถวายคุณนะเริ่ม
ครับปู่
อันนี้มีอีเป่าด้วยเนาะอืม
มันเป็นน้ำจ้ะปู่ลูกย้านนั่นตัวหนังสือ
ไม่ใช่มือตัวเรียกเนาะ เออด้านตัวหนังสือมันเปลี่ยนบอก
จ้ะปู่
ด้านมันชอบใช้กันบอกลูก
ครับ
โอ้แสดงว่าเอามาหองใช่ไหมลูก
กันที่
โอ้ยพ่อกระเด็นจะไปจองห้องกันเลยอันเรียกแตงโมอันนี้กระดาษมาห้องกันยันมันชอดใส่กัน
กันเปื้อนไหมปู่
พ่อละกุ้มใจเหลือเกินถ้าพ่อเมืองน่ะเมื่อมือจะอีเป่าเนาะเออว่ามันนางอีเป่ากับพ่อนางอีเป่ามันได้กระดาษเปล่าเออนางสาวชรัญญานวลพุ่มคือข้าวฐานถวายอีปูตาหนึ่งพันบาทพร้อมถวายพวงมาเลยสิบพวงว่ากันปากคือเอาหองไว้ก่อนนะเดี๋ยวมันเหี่ยใส่กันเนาะเนาะมันจะเหี่ยแล้วมันจะโทษอืมมันจะไม่สวยเนาะอ่าขอให้นางชรัญญามือโชคมือรับมือโชคมือไม้หึงหึงแล้วก็เลยหัวยังอย่างหัวยังมันจะลบหวังไหนก็ให้ถามพ่อว่าจะเป็นตลกได้เรื่อง
<laughs> ครับปู่
ว่าบอกเพื่อนกับพ่อกันจะหัวเออ่านั่นหัวอีกแล้วเอาช้อนอีกกับหัวเนาะยิ้ม
ยิ้มอยากรู้
เอ
ยิ้มแต่อยากรู้ ยิ้มอยากรู้แต่ว่า เอ อาร์ นี่มันหยังล่ะปู่ <laughs>
คาราเอออังคาราอาเขียนทั้งวาเท่านั้นแหละเอออันนี้ก็คือผ่านมาทางช่องน้องไอ้นางกิ่งแก้ว